สวัสดีค่ะ โรงเรียนสุเหร่าดารุณอีม สมานวงศ์ราชบำรุง จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของตำบลบึงน้ำรัก เพื่อให้ผู้เรียนภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในการศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น รวมถึงบูรณาการแหล่งเรียนรู้ และเน้นบทบาทของผู้เรียน ในการจัดการศึกษาโดยมีส่วนร่วม รวมถึงการต่อยอดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับพวกเรานักเรียนโรงเรียนสุเหร่าดารุณนายอีม สมานวงศ์ราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านกำนันสุธรรมสุรัตโม ซึ่งเป็นกำนันคนแรกของตำบลบึงน้ำรักค่ะ เพื่อมาเรียนรู้ประวัติตำบลบึงน้ำรัก
กิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไร จะได้รับสาระความรู้มากน้อยแค่ไหน มาชมกันได้เลยค่ะ
คือพานักเรียนมาเรียนรู้ปราชญ์ ชาวบ้านนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในตำบลของเรานะคะ ท่านก็คือท่านกำนันสุธรรมสุรัตน์ สุรัตน์โมค่ะค่ะ
โม
เป็น
อดีต
อดีตกำนันนะคะ แต่ยังทรงคุณค่านะคะ ในด้านความรู้ต่างๆมากมายวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนะคะมา ในการให้ความรู้วิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นของเรานั่นก็คือตำบลบึงน้ำรักนักเรียนเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยเราจะหาได้ยากนะคะ ใน Google ในอะไรแทบจะไม่มีนะคะ อันวันนี้เราได้มารู้ เรื่องจริงๆ เรื่องราวจริงๆของตำบลแห่งนี้นะคะ
ประวัติที่จะมาเป็นชื่อตำบลบึงน้ำรักแห่งนี้นะครับ เราจะมี มีบึง มีบึงครับตรงนี้เขาเรียกบึงหลังเท่าไอ้ตรงที่โรงงานทุกวันเนี่ย นะครับบึงหลังเท่าแล้วก็ลัดออกไปถึง ตรงที่ทางออก ตรงที่ตำบลสารแดงตรงที่ตำบลสารแดงก็ทุกวันเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับเลยปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมันใหญ่อะ ครับแล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันเล็กนั่นแหละครับ ทางออกทางลัดออกของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชายา มาสะบิดิน
หนูชื่อเด็กหญิงมิสราบัดดี วันนี้เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของตำบลบึงน้ำรัก
ตำบลบึงน้ำรัก ติดกับทางทิศเหนือติดกับดอนฉิมพลี และนครนายก ทางทิศใต้ติดกับ ศาลาแดง สมัยแต่ก่อนการใช้สัญจรโดยทางน้ำ สัญจรทางน้ำใช้ได้ไม่นาน จึงขอทำถนน แต่เส้นทางส่วนใหญ่ ประวัติความเป็นมาคือ น้ำ เป็นน้ำสีดำ หรือน้ำรัก ก็เปลี่ยนมาเป็นรักษา เราถึงได้ชื่อว่าตำบลบึงน้ำรักค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัชนันยามาซีบีดี ดิฉันมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมริอามริวัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะจากที่พวกเราได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ พวกเราได้รู้ว่า ชื่อของบึงน้ำรักในสมัยก่อน ไม่เหมือนกับชื่อของบึงน้ำรักในสมัยนี้ค่ะ
ชื่อบึงน้ำรักในสมัยก่อนนะคะ มีความหมายว่าน้ำที่ขุ่นดำมากๆค่ะ แล้วปัจจุบันนี้เราเพิ่งมาเปลี่ยนใช้เป็นคำว่ารักจากคำว่ารักษาค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธนเพรินค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนากรสมจิตอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาประวัติบึงน้ำรักมีดังนี้
หนึ่ง การเป็นอยู่ของชุมชน สอง การสัญจรไปมา สาม การพัฒนาจากสมัยก่อนสู่ปัจจุบัน สี่ การไฟฟ้าและการสื่อสารที่ทันสมัยมากขึ้น
ขอบคุณค่ะ
พวกเราต้องขอขอบคุณอดีตกำนันสุธรรม สุรัตโม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ ที่จัดกิจกรรมเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภายนอกให้กับพวกเราในครั้งในวันนี้ค่ะ พวกเราจะนำความรู้ในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ